จังหวัดพิษณุโลกครับจะทำโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน นายชูชาติกีฬาแปงผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ประจำปี 2559 ที่วัดปากพิงตะวันตก ตำบลงิ้วงาม อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก เพื่อเพิ่มโอกาสและทางเลือกให้ประชาชน ในการขอรับบริการจากภาครัฐทำให้หน่วยงานภาครัฐได้รับทราบถึงปัญหาและความต้องการที่แท้จริงของประชาชน และยังเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน ในการติดต่อราชการและลดค่าครองชีพ ให้กับประชาชนในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันอีกด้วย นอกจากนี้จังหวัดพิษณุโลกยังได้นำบริการทั้งภาครัฐและเอกชน มาให้บริการแก่ประชาชน ชาวตำบลงิ้วงามและใกล้เคียง อาทิบริการซ่อมเครื่องยนต์ รถจักรยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมือทางการเกษตร บริการจัดทำใบขับขี่รถจักรยานยนต์ บริการงานบัตรประจำตัวประชาชน งานทะเบียนราษฎร์ งานทะเบียนทั่วไป การให้บริการตัดผม เสริมสวย ตรวจรักษาสุขภาพ กิจกรรมการส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตร รับเรื่องราวร้องทุกข์ ให้คำแนะนำปรึกษาด้านกฎหมาย บริการเกี่ยวกับที่ดิน ชำระค่ากระแสไฟฟ้า และอื่นๆอีกมากมาย โดยได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์กีฬาจักรยานผ้าห่ม พันปลา พันกล้าไม้และถุงน้ำใจ จากหน่วยงานราชการต่างๆ เพื่อมอบให้กับเด็กนักเรียนและประชาชนครับ